อันนี้ก็จะออกรสพรีเมียมนะคะ สำหรับตอนเช้าๆหลังจากที่เนะทานเบต้ากลูแคนไปแล้วก็จะมีแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะชงคลอโรฟิลไว้แล้วก็จะชงตัว สารสีม่วงก็คือโก เกากี้ดำนะคะเพื่อเอาไว้ทานระหว่างวันแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสุขภาพตัวเองแบบ เขาเรียกว่าปฏิวัติเลยแล้วแบบไม่ป่วยแบบไม่ต้องมานั่งกลัวซาปวดหัวแบบเนี้ยคือการเปลี่ยนอาหารนะคะตัดสินใจนะเปลี่ยนอาหารไอตัวเสริมอะที่เนทานแบบเบต้ากลูแคนยัวตัวนั้นอะมันก็เป็นตัวที่ไปทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงแต่ตัวที่จะทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึก ปวดเมื่อยไม่รู้สึกระคายแบบเขาเรียกว่า เกี่ยวกับระบบร่างกายเลยก็คืออาหารนะคะเพื่อนๆอาหารเนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่กระตุ้นความรู้สึกเจ็บปวดไม่กระตุ้นอาการที่มันไม่สบายตัว อาหารจึงเรียกว่าเป็นหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนการทำอาหารนะคะเพื่อนๆในทุกคลิปในทำสอนฟรีนะการทำอาหารที่ปลอดภัยไม่กระตุ้นโรคแถมยังทำแล้วช่วยทำให้ เรียกว่า สุขภาพเราดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งในคลิปนี้จะมาทำ แกงนะเป็นคั่วกลิ้งส่วนใครที่อยากจะมีเมนูอาหารนี่มีหนังสือนะครัวไร้ผงชูรสเอาไว้เป็นแนวทางซึ่งจะบอกนะคะว่าการทำอาหารเนี่ย ทำยังไงก็ได้ที่ไม่ไปกระตุ้นโรคที่ไม่ทำให้โรคกำเริบ ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นเนี่ยเพื่อนๆถามว่าสำหรับคนที่เซนซิทีฟมากๆอาจจะไม่ไหวก็ลดไปแต่มันไม่เป็นอันตรายกับร่างกายเพราะคำว่าฤทธิ์ร้อนที่มาจากสมุนไพรเครื่องเทศเนี่ยเป็นอะไรที่ดีงามมากเนทดลองกับตัวเนเองและทดลองกับทุกๆคนที่อยู่ใกล้ตัวไกลตัวก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเวลาที่เรากินเย็นมากๆมันจะเย็นเกินเนาะแล้วพอเราใส่ร้อนเข้าไปโอ้โห การแบบทำให้ระบบเลือดลมมันไหลเวียนดี ลมมันไล่ไปเนาะคนที่ ลำไส้นิ่งเพราะฤทธิ์เย็นเยอะพอใส่ร้อนเข้าไปโอ้โหขับถ่ายได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ระบบอาหารแล้วคนที่รู้ดีที่สุดคือตัวคุณเองนั่นแหละงั้นเดี๋ยวเราไปดูแกงคั่วกลิ้งของเนะก่อนนะคะก่อนอื่นต้องไปออกกำลังกายแขนต้องไปตำกันค่ะคือเครื่องแกงนะคะซึ่งจะขาดไม่ได้เลยคือตะไคร้เวลาเราแกงคั่วนะเรานึกภาพถ้าเราจะคั่วกลิ้งเนี่ยมันต้องมีตะไคร้เลยนะคะ ตะไคร้แล้วก็หัวข่าค่ะ หัวข่าแล้วก็หอม ใครอยากใส่กระเทียมก็ใส่ได้ ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นี่ไม่ได้ใส่นะคะ ใส่แค่นี้พอ พริกนี่ไม่ได้ใส่นะ เพราะว่า อันนี้เดี๋ยวตำเครื่องแกงไว้ก่อน ส่วน อันนี้คือ วัตถุดิบที่จะใช้ อันนี้เนใช้พริกอ่อน ซึ่งมันก็จะเผ็ดแล้ว แต่ว่าเนเอาไส้มันออกไม่อยากให้เผ็ดเยอะนะคะ แล้วก็ถั่วพู เหตุผลที่ใช้ถั่วพูเพราะถั่วพูเนี่ยแคลเซียมสูง โปรตีนเยอะมาก และอันนี้มะเขือเปราะ มะเขือเปราะทุกคนสามารถปลูกและหาได้ง่ายนะคะ อันนี้ข้าวโพดอ่อนนะ อันนี้จะเป็นวัตถุดิบ รวมถึง มะเขือพวง แล้วก็อันนี้เห็ด หูหนูดำนะ แล้วก็เห็ดหอม พวกนี้จะเป็นมีประโยชน์กับร่างกายมากเลยค่ะ เดี๋ยวพอตำเครื่องแกงเสร็จก็จะไปทำกันนะคั่ว อันนี้เป็น ที่แรกกะทำต้มจืดไปไปมากลายเป็นจับฉ่ายนะคะ ปัญหาในการทำผัดหรือว่าทอดหรือว่าแกงปัญหาคืออะไร ปัญหาคือเวลาใช้น้ำมันบางอย่างแล้วทำให้เกิดเซลล์อักเสบแล้วบางคนไม่รู้ตัว แต่เท่าที่เนได้ทดลองกับตัวเองและศึกษาข้อมูลจากคนอื่นที่ใช้น้ำมันที่มันมีทรานส์แฟตไขมันทรานส์พวกนี้เวลากินไปแล้วจะเกิดภาวะเซลล์อักเสบคำว่าเซลล์อักเสบจะรู้ได้ยังไงไปตรวจร่างกาย ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะเซลล์อักเสบก็คือกินแล้วไม่สบายตัวมึนหัวกับอีกแบบนึงสิวอักเสบขึ้นสิวขึ้นมีอาการสิวเนี่ยเขาเรียกภาวะเซลล์อักเสบหรือเวลามีประจำเดือนจะปวดท้องนี่แหละเกิดจากการที่เรากินอาหารแล้วเกิดภาวะเซลล์อักเสบซึ่งน้ำมันเนี่ยมีบทบาทสำคัญมาก ครัวไร้ผงชูรสนะคะจะใช้น้ำมันอยู่2ชนิดคือน้ำมันมัสตาร์ดกับน้ำมันมะพร้าวเท่านั้นเหตุผล ก็เพราะน้ำมัน2ตัวนี้เป็นน้ำมันไขมันอิ่มตัวคำว่าใช้2ตัวนี้คือใช้สำหรับปรุงอาหารผัดทอดนะส่วนถ้าเนจะกินสดเนจะกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกับน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันงาขี้ม้อนอะไรก็ตามพวกนั้นจะกินสดโดยไม่ผ่านความร้อนส่วนถ้าเนจะผ่านความร้อนจะมี2แบบคือถ้าไม่มัสตาร์ดก็น้ำมันมะพร้าวนะคะเคล็ดลับในการทำอาหารนะคะเพื่อนๆ อันนี้สำคัญมากเลยสำคัญที่สุด ของทุกสิ่งอย่างนะคะก็คืออารมณ์เพื่อนๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะของจะยุ่งอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้เพื่อนๆดูใจและรักษาอารมณ์อันนี้เป็นเทคนิคที่ คือใครที่เข้ามาดูถือว่าโชคดีนะเพราะว่านี้จะบอกให้ ทุกคนจะหายจากโรคหายป่วยทุกคนจะรวยทุกคนจะประสบความสำเร็จอะไรก็ตามถ้าทุกคน เขาเรียกว่ามีวินัยกับอารมณ์ปรับอารมณ์ไม่ว่าอะไรจะติดขัดคนนู้นจะทำทิ้งของไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะไม่ทำอารมณ์เราเสียหายนะคะรักษาอารมณ์ใจไว้อันนี้คือการปรุงอาหารอันนี้เราคุยเรื่องปรุงอาหารเนาะ ทำอะไรก็ตามอ่ะให้ใจดีๆปรุงด้วยใจเย็นปรุงด้วยใจแบบ มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือรสชาติที่มันจะทำให้ ไม่ว่าจะหมักน้ำอะไรก็ตามจะปลูกผักอารมณ์เนี่ยทุกสิ่งเขาอยู่รอบตัวเราเขาจะรับอารมณ์เราได้นะ น้ำมันมัสตาร์ดเนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่เขามีไอ้ตัวเครื่องเทศอ่ะแล้วมันจะเหลืองๆคล้ายๆกับว่าเราใส่อะไรเหลืองๆไปเลยอ่ะ เพื่อนเนี่ยจะบอกอย่างนี้ว่า เมื่อสักครู่นี้ลืมใส่ยี่หร่าลงไปนะต้องใส่ยี่หร่าลงไปเดี๋ยวจะเอายี่หร่ากับลูกผักชีไปตำนะนิดเดียวไม่เยอะนะคะ ก็ผัดลงไปนะ เนี่ยมีโปรตีนโคตรดีเลยค่ะถ้าเทียบกับทุกอาหารนะคะเห็ดจะเป็นอะไรที่โปรตีนสูงสุดแล้วก็ร่างกายย่อยได้ดีที่สุดต่อไปเราก็จะใส่ อันนี้ทั้งหมดลงไปเลยก็ประกอบด้วย ข้าวโพดอ่อนมะเขือเปราะ ค่อยๆไล่เรียงไปนะคะแล้วก็อันนี้เป็นพริกอ่อน แล้วก็ ถั่วพูเนี่ยมีโปรตีนสูงถ้ากินได้ทุกมื้อดีมากเลยนะคะเพื่อนๆพยายามกินให้ได้ทุกๆมื้อถั่วพูนะคะนี่คือมะเขือพวง ใส่มะเขือพวงไปนิดนึงจากนั้น เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เปิดไฟแรงได้แล้วค่ะเพื่อที่จะผัด แล้วเดี๋ยวการปรุงรสนะคะเพื่อนๆใครที่มีเกลือดำเดี๋ยวอธิบายเรื่องเกลือดำนิดนึง การปรุงรสชาติเรื่องเกลือดำใครมีเกลือดำสามารถใส่เกลือดำลงไปได้เลยส่วนใครที่ ไม่จะอธิบายนะส่วนใครที่ มีอาการความดันต่ำๆความดันต่ำมากก็ใช้ดอกเกลือนะคะ อันนี้ดอกเกลือที่ร้านนี้เนี่ยจะเป็นดอกเกลือที่ มันจะมีรสชาติหวานๆนะคะเน้ไม่ได้ใส่เกลือดำนะ หม้อนี้แต่ถ้าใครมีเกลือดำจะใส่ก็ได้แต่ถ้าใครที่มีภาวะ ความดันต่ำมากก็จะเว้นได้นะคะไม่ต้องกินแบบตลอดเวลาได้ถ้าใครที่ไม่มีฟันเคี้ยวก็สามารถเติมน้ำได้อีกนะคะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเทศที่ดีมากเลยนะ เดี๋ยวเรารอให้เดี๋ยวเราผัดให้เขาแห้งเขาก็จะนุ่มเพราะว่าบางคนปิดเอาไว้เพื่อให้นุ่มสำหรับคนที่ไม่มีฟันนะแต่ถ้าคนที่อยากเคี้ยวกรุบๆก็ ไม่ต้องให้นุ่มขนาดนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆผงหอมร้อนผงหอมร้อนเนี่ยเวลาโดนไอเนี่ยเขาจะ จับตัวเป็นก้อนเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรนะคะเป็นแบบออร์แกนิกจริงๆอ่ะก็จะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้เพื่อนๆเขาใส่แต่กันชื้นมามันไม่มีสารเคมีมันจะไม่มีสารที่ไปทำให้เกิดความ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ติดกันอ่ะมันเป็นออร์แกนิกเพราะฉะนั้นอย่าให้โดนไอนะคะสรุป ผงเห็ดจะเอามาใส่ข้างนอกก็ได้หรือว่าใส่ไปเลยก็ได้ก็เพิ่มรสชาติให้อร่อยแล้วก็เพิ่มคุณค่าอาหารด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้จะ ทอดพริกแล้วก็เอาพริกใส่ไปข้างหน้าเพื่อให้เกิดรสชาติที่ดีขึ้นเดี๋ยวนี้จะเอาพริกมาทอดนะ เวลาทอดผัดทอดอะไรที่เกี่ยวกับทอดกับผัดใช้น้ำมันอยู่2ตัวคือน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันมัสตาร์ดเหตุผลเพราะมันเป็นไขมันอิ่มตัวนะคะมันไม่มีทรานส์แฟตไม่ทำให้เซลล์อักเสบเพื่อนๆจำง่ายๆน้ำมันไขมันอิ่มตัว หรือถ้าจำไม่ได้ใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นหลักหรือไม่ใช้น้ำมันเลยหรือใช้น้ำมันมัสตาร์ดเนี่ยง่ายดีจะได้ไม่ต้องเกิดเซลล์อักเสบนะ อันนี้ก็จะออกรสที่ออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะเผ็ด ใครอยากจะให้รสชาติจัดด้วยการใส่ผงมาซาล่าลงไปใส่ ขมิ้นได้นะอันนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นแกงคั่วส่วนทานกับอะไรก็คือทานกับตัวนี้ อันนี้คือเหมือนจับฉ่ายเลยเนาะจริงมันเป็นต้มจืดเมื่อวานนี่แหละแต่ว่ายิ่งต้มนานอ่ะโพแทสเซียมใน กะหล่ำปีมันจะออกมามันจะหวานนะคะ รักษาดูแลหัวใจเนาะใส่ไป1ซองเลยเป็นเกากี้เกรดอย่างดีพรีเมียมนะคะ เนี่ย หลังจากที่เนทำต้มเอาไว้1คืนคือต้มให้มันเละๆเพื่อจะกินน้ำโพแทสเซียมเนาะตอนนี้ก็ใส่ผักชีแล้วก็ผักกาดเขียวลงไปนะคะพร้อมกับต้นหอมเนี่ยเพื่อจะได้ทำให้สีสันสวยแล้วเราก็ได้กินของดีๆด้วย เราจะไปกินข้าวกันแล้ว ก็นี่แหละเพื่อนๆอันนี้คือแกงคั่วกลิ้งนะคะคั่วกลิ้งแบบไม่เผ็ดเยอะนะแบบว่าเผ็ดน้อยแต่ว่ามีเครื่องเทศเยอะ นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองชิมดู ก่อนที่เนจะกินข้าวเนจะให้ความรู้เพื่อนๆนะคะว่าคำว่าอาหารเป็นหนึ่ง อาหารเป็นหนึ่งอาหารเป็นยาอาหารจะรักษาโรคได้ มีจริงไหมจริงๆอ่ะถ้าเรากินอาหารเป็นอาหารนั้นจะไม่ไปกระตุ้นโรคของเราให้กำเริบนะคะประเด็นมันก็คือว่าโรคที่เราเป็นอยู่แล้วถ้ากินอาหารที่ไปทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มมันก็จะกระตุ้นโรคกับอีกประเด็นหนึ่งเราไม่ได้เป็นโรคแต่เราไปกินอาหารที่เป็นพิษจนกระทั่งสะสมพิษแล้วเกิดโรคเพราะฉะนั้นโรคทุกโรคจะไม่มีโรคบังเอิญมันจะมีสาเหตุเสมอนะคะก็สำหรับในคลิปนี้นะก่อนจะจากกันไปจะฝากกับเพื่อนๆแบบนี้ว่า สิ่งสำคัญในการทำอาหารนะคะ ก็คือการรู้จักการปรุงอาหาร เพราะว่าการปรุงอาหารที่ถูกต้องเนี่ยอาหารนั้นจะทำให้เป็นยารักษาโรคได้ จะเป็นหนึ่งอย่างที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวเอาไว้นะ ว่าอาหารเป็นหนึ่งอาหารเป็นยา แต่เราต้องรู้เขาเรียกรู้ปริศนาธรรมด้วยเนาะว่าอาหารเป็นหนึ่งอาหารเป็นยาคืออะไรคำว่าเป็นหนึ่งคือเราไม่กินไม่ได้หรอกเนาะอาหารเนี่ยแต่ถ้าจะเป็นยาก็คือธรรมชาติเดิมแท้ของเขาอะคือยาอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเรื่องอาหารส่วนเรื่องของอารมณ์ อารมณ์เดิมแท้คืออารมณ์เมตตาอารมณ์ใจเบาเนาะปล่อยวาง เพื่อนๆต้องเข้าถึงธรรมชาติของอาหารคือกินธรรมชาติเดิมแล้วให้มันรู้สึกว่าอย่างเช่นนกเนะยกตัวอย่างเนาะ เนี้ย เนื้อฟักทองเนี่ยนุ่มอร่อยมากเลย อันนี้คือธรรมชาติเดิม เช่นเดียวกับใจของเรานะคะ ใจเดิมอะ ใจเบานะ ใจดีนะ ใจเมตตานะ ใจที่เห็นใจคนอื่นอ่ะอันนี้เขาเรียกใจเดิม แล้วใจลักษณะแบบนี้คือเป็นใจที่รักษาโรคได้ อาหารรักษาโรคได้ใจก็รักษาโรคได้ อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะ มีใจที่ดีเอาไว้ รักษาใจประคองใจเอาไว้สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนอยากได้หนังสืออย่าลืมสั่งเนะเข้ามานะคะได้มีหนังสือ เป็นแนวทางเนาะสำหรับการทำอาหารปลอดภัยแบบเนี้ยครัวไร้ผงชูรสราคา340 บาท โอนเงินรวมส่งแล้วเนาะส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ขายในร้านเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ต้องการที่จะให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะก็จะเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก แล้วไม่ได้ปลอดภัยอย่างเดียวเห็นผลลัพธ์แน่นอนถ้าใครซื้อผลิตภัณฑ์ที่ร้านนะคะสำหรับในไลฟ์นี้ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็จงมีจิตใจที่เบาใจนะผ่อนคลายแล้วก็ให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะดำเนินไปในทางที่ดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สงกรานต์เนี้ยนะคะขอให้ทุกคนนะ จงมีแต่ขาขึ้นในเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีและจงเชื่อด้วยนะว่าทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีได้ซึ่งเนเชื่อและเนก็เป็นแบบนั้นแล้วนะคะเป็นหลักฐานและทุกคนก็จะเป็นได้เช่นเดียวกันขอให้สุขภาพแข็งแรงมีชีวิตที่มีชีวาหมอที่ดีที่สุดคือตัวคุณเองนะคะ